บุญด่วนสามวัน ขอเชิญร่วมทำบุญแผ่นทองและก้อนทอง เพื่อหล่อหลอมเป็นองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิสมปรารถนา พระประธานในถ้ำภาวนาโพธิญาณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม รับเป็นเจ้าภาพแผ่นทองเหลืองและก้อนทอง แผ่นทองหนุนดวงเล็ก หนึ่งร้อย บาท จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แผ่น แผ่นทองหนุนดวงใหญ่ สามร้อย บาท จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แผ่น ก้อนทองเล็ก ห้าร้อย บาท จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก้อน ก้อนทองใหญ่ หนึ่งพัน บาท จำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า ก้อน ทำพิธีหล่อ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ม่อนพญานาคราช ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี ศูนย์ สาม เจ็ด ขีด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ขีด ห้า ชื่อบัญชี วัดป่าพุทธชินวงศาราม ส่งชื่อนามสกุลพร้อมสลิปการโอนเงินมาที่ ไลน์ ไอ ดี ไทยสี่ห้าหก มีแอดอยู่ข้างหน้า ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า หก ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า สาม หก ห้า